สวัสดีครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เป็นวันครบรอบ สี่ ปี ที่ลู่หานประกาศคบกับกวนเสี่ยวถงเป็นแฟนนะครับ ก็มาทบทวนความทรงจำกันสักหน่อยนะครับ กับวันสำคัญที่สะเทือนวงการบันเทิงจีน ถึงขั้นที่ว่าเหวยป๋อล่มจนเข้าใช้งานไม่ได้มาแล้วนะครับ แปด ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาแพลตฟอร์มเหวยป๋อล่มจนไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เหตุก็เพราะลู่หานได้โพสต์ข้อความในเหวยป๋อโดยไม่มีรูปว่า สวัสดีทุกคนให้ผมแนะนำให้คนรู้จักนี่คือแฟนผม พร้อมแท็กถึงกวนเสี่ยวถง สองนาทีถัดมากวนเสี่ยวถงก็ตอบกลับลู่หานว่า คำตอบแรกก็อุทานว่าไอ้ยะ ส่วนคำที่สองก็คาคาเตะ มันก็เป็นคำชมว่าเยี่ยมมากดีมาก แล้วก็แอดหาเหวยป๋อของลู่หลานนะครับ เท่านั้นแหละก็ทำให้กระแสของลู่หานได้รับความสนใจอย่างสูง ไม่ว่าเขาถูกถ่ายรูปได้ แต่เขาเองก็ประกาศต่อสาธารณชนแบบตรงไปตรงมาว่าเป็นแฟนกัน หลังจากการโพสต์ของทั้งสอง เหวยป๋อล่มไม่สามารถเข้าใช้งานได้อยู่หลายสิบนาทีเลยนะครับ โพสต์ของทั้งสองเหมือนสถานที่แสวงบุญที่คนแห่กันมาสักการะกันเนืองแน่นตลอดทั้งปี ท็อปคอมเมนต์ของคนทั้งคู่ในโพสต์ก็มีอยู่ประมาณว่า ของลู่หานมีคนมาบอกว่าใครๆก็รู้ว่าอันนี้มันไม่จริง คอมเมนต์นี้มีคนมากดไลค์ถึง สี่ ล้านไลค์นะครับ สี่ ปีมาแล้วที่ สี่ ล้านคนนี้ต้องหน้าแตก นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์จากทีมดาราที่เข้าร่วมรายการรักนิ่งแมนจีน ครบทุกคน บางคนก็มาแซว บางคนก็มาอวยพร ซึ่งทุกคอมเมนต์จะได้ยอดไลค์หลักล้านขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนท็อปคอมเมนต์ในโพสต์ของกวนเสี่ยวถงเป็นของเจียงซูอิงที่มาเม้นว่า เธอไวกว่าพี่สาวไปก้าวหนึ่งแล้ว เม้นคนกดไลค์ สี่แสนสองหมื่น คนนะครับ แต่ถ้าเมื่อมองย้อนกลับไปมันก็น่าแปลกใจจริงๆนะครับ ทั้งลู่หานและก็กวนเสี่ยวถง ต่างก็เป็นศิลปินยอดนิยม ลู่หานนั้นความนิยมระดับต้นๆของเอเชีย ส่วนกวนเสี่ยวถงนั้นก็เป็นระดับลูกสาวแห่งชาติ ถึงทั้งคู่จะเคยร่วมงานกันมาบ้าง แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าทั้งคู่จะมาคบกันได้ ที่สำคัญคือพวกเขายังประกาศให้สาธารณชนรับรู้อีกต่างหากนะครับ ก็สี่ปีมาแล้วนะครับที่ทั้งคู่ยังคงคบหากันอยู่ ก็ขออวยพรจากใจจริง ขอให้ทั้งคู่ที่กล้าหาญคู่นี้จงก้าวเดินต่อไปและใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ ใครๆที่เป็นแฟนคลับของคนทั้งคู่ก็อย่าลืมนะครับ สามารถอวยพรย้อนหลังกับพวกเขากันได้